ซีลยาง e-profile คืออะไรมีความสำคัญอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ ซีลยาง e-profile เป็นซีลยางที่ผ่านการผลิตด้วยกระบวนการ Extrusion Process มีรูปร่างลักษณะหน้าตัดคล้ายตัว E ในอักษรภาษาอังกฤษ ซึ่งก็มีหลากหลายรูปแบบดีไซน์ให้คุณได้เลือกใช้ค่ะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้ประกอบติดตั้ง ไม่ว่าจะนำไปใช้เกี่ยวกับขอบตู้อบ ขอบประตู หรือขอบเครื่องจักร ที่มาพร้อมกับขนาดความกว้าง ความสูง ขนาดของร่องเสียบ และขนาดของฮาโลค่ะ ซึ่งตรงส่วนของฮาโลที่เป็นลักษณะกลวงตรงนี้มีความสำคัญมากค่ะ เพราะว่าจะทำหน้าที่เป็นซีลต้องออกแบบไม่ให้เกิดการยุบตัวมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ซึ่งระยะการยุบตัวที่เหมาะสมควรจะอยู่ที่ 20-30% เพื่อให้ปิดประตูได้แนบสนิทไม่มีรอยรั่ว ซึ่งในการเลือกใช้ซีลยาง e-profile นั้นต้องเลือกให้มีขนาดที่เหมาะสมกับการใช้งานค่ะ ซึ่งสามารถเทียบขนาดได้จากของเดิมที่ใช้งานอยู่ รวมถึงการเลือกวัตถุดิบยางที่เหมาะสมเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของคุณมากที่สุด ใช้งานได้อย่างคุ้มค่า ใช้งานได้เป็นนานๆไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ช่วยคุณประหยัดต้นทุน และช่วยลดขยะผลิตภัณฑ์ยางด้วยค่ะ และที่ Alpha Seal เราก็มีซีลยาง e-profile พร้อมจะส่งให้คุณเลือกใช้หลากหลายรุ่นค่ะ ซึ่งสามารถดูรายละเอียดสินค้าบน website www.ptiglobalproduct.co.th อีกทั้งยังมีบริการรับผลิตตามแบบสเปคการใช้งานของคุณที่มาพร้อมกับวัตถุดิบยางไม่ว่าจะเป็นซิลิโคน EPDM CR หรือ Neoprene NBR และ NR นอกจากนี้ยังมีบริการรับต่อมุม ตัดตามความยาว เพื่อให้คุณสะดวกต่อการนำไปใช้งานประกอบติดตั้งมากที่สุดค่ะ หากคุณกำลังมองหาซีลยาง e-profile ไว้ใช้งาน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางแบรนด์ Alpha Seal ผ่านช่องทาง Line Official Account @PTIGLobal หรือโทรหาเราตรงได้ที่เบอร์ 022577145 หรือเบอร์ 0982539956 แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซีลยาง กล้วย PTI Group Marketing Engineer